ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Honda City นะครับ Honda City คันนี้มาด้วยอาการน้ำยาแอร์หายหมดนะครับซึ่งลูกค้าได้ทำการเติมสารทำความเย็นกับช่างเพชรไปได้ประมาณแค่สองเดือนนะครับวันนี้กลับมาด้วยอาการ น้ำยาแอร์ไม่มีเลยนะครับ ซึ่ง สอบถามลูกค้าว่าเคยเปลี่ยนอีวากับช่างเพชรไปประมาณ หนึ่ง เกือบถึงสองปีนะครับ ซึ่งวันนี้ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ จะสังเกตเห็นคราบน้ำมัน ออกมาบริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับแต่ว่าช่างเพชรจะทำการรื้อตู้แอร์ออกมาเช็ค รั่วอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไม่รั่วนะครับถึงจะทำการแจ้งว่าคอมมีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Honda City นะครับ Honda City นะครับช่างเพชร อ่าจับเกจน้ำยานะครับฟังโล น้ำยาแอร์หายหมดเกลี้ยงนะครับไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้ออีวางมาเช็คนะครับแต่ว่าช่างเพชรเห็นบริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับมีคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ ให้ดูนะครับว่าอยู่บริเวณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้มีโอกาส ที่จะรั่วซึมนะครับซึ่งคอมลูกค้าไปเปลี่ยนมาเป็น คอมบิวนะครับเปลี่ยนจากร้านอื่นมานะครับแต่ลูกค้าว่าใช้มา นานพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้ออีวามา ตรวจเช็คดูครับว่าจะรั่วซึมไหมนะครับก่อนที่เราจะทำการรื้อคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าตู้แอร์ไม่รั่วนะครับเราก็จะมาดูด้านนอกด้านนอกมีโอกาสรั่วสูงนะครับดูจากสายตานะครับ ดูจากสายตาบริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะซูมนะครับให้ดูก่อน อ่า น่าจะมองเห็นกันนะครับบริเวณ บริเวณที่เพชรช่างเพชรอ่าทำการ ชี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพยายามทำให้เห็นนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ จะมีคราบน้ำมันคอมนะครับ ค่อนข้างที่จะ มองเห็นกันไหมเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ บริเวณคอมเพรสเซอร์มีคราบน้ำมันนะครับโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้ออีวาออกมานะครับถ้าอีวาไม่รั่วเดี๋ยวเราคอยดูกันเวลารื้อคอมเพรสเซอร์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้ออีวามาเช็คก่อนนะครับว่าจะรอดไหมครับถ้ารอดก็คือเราจะทำการรื้อคอมเพรสเซอร์ออกมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอัดแรงดันเข้าไปนะครับ ก็ ลดอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อกี้ดันไว้ที่สองร้อย พี เอส ไอ นะครับก็ ลดลงเรื่อยๆนะครับรั่วอย่างรุนแรงนะครับ ช่างเพชรได้ยินเสียงนะครับยินเสียงมาจาก บริเวณ แถวคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ แผงคอนเดนเซอร์ก็มีคราบน้ำมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ได้ยินเสียงนะครับออกมาบริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ แต่อีวาเราก็จะรื้อมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคอมเพรสเซอร์กับแผงคอนเดนเซอร์น่าจะไม่รอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีวาจะรอดหรือเปล่านะครับอาการค่อนข้างหนักนะครับกับรถ Honda City คันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าอีวากันครับว่าจะสภาพเป็นยังไงครับหลังจากช่างเพชรเปลี่ยนให้ไปประมาณปีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อีวาที่เคยเปลี่ยนกับช่างเพชรไปนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งช่างเพชรทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปในวันที่ เดือนที่หนึ่งนะครับคศสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับก็ตอนนี้สองพันยี่สิบสองเดือน เก้านะครับก็ผ่านมาหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ หนึ่งปีแปดเดือนที่เปลี่ยนกับช่างเพชรไป วันนี้มีคราบน้ำมันคอมนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ เยิ้มลงมาจาก Expansion Valve นะครับก็ ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็น อี วา รั่วหรือว่า Expansion Valve รั่วหรือว่าเป็นที่ O-ring นะครับแต่ที่แน่ๆมีคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ ไม่เปลี่ยน O-ring ใช้ O-ring เดิมนะครับแล้วก็จะ ดันเช็ครั่วเดิมนะครับดันเช็ครั่วดูนะครับว่าน้ำมันพวกนี้ออกมาจาก จุดไหนกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆได้ยินเสียงรั่วมาจากบริเวณไม่คอมเพรสเซอร์ก็แผงแอร์นะครับที่รั่วหนักๆนะครับเพราะว่าเราอัดลมเข้าไป ก็หมดภายในไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แต่ก่อนลูกค้าได้เติมสารทองเย็นไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับแต่วันนี้ถ้าเราเติมเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่ารั่วอย่างรุนแรงช่างเพชรก็จำเป็นต้อง รื้อออกมาทั้งระบบดูนะครับว่า จะเป็นยังไงจะต้องลูกค้าต้องการให้แก้ไขให้ ให้หายขาดนะครับช่างเพชรก็ต้องรื้อออกมาทั้งระบบนะครับว่า มีจุดไหนบ้างนะครับที่แน่ๆมีคราบน้ำมันตรงบริเวณ ในตู้แอร์ก็มีนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ test ดูนะครับว่าจะออกตรงไหนนะครับเฉพาะตู้แอร์ไปก่อนนะครับว่าจะรั่วตรงไหนครับผม อีวานะครับอีวาช่างเพชรได้แช่น้ำดูนะครับ ก็ ไม่พบรอยรั่วนะครับแต่เมื่อกี้ช่างเพชรเห็น รั่วซึมออกมาบริเวณโอลิงนะครับ ช่างเพชรจับไปบิดไปบิดมามันก็ ไม่ออกแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นมันออกบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับที่ช่างเพชรเอามือชี้ไว้นี่ครับ แต่พอช่างเพชรบิดไปบิดมามันก็ ไม่ออกนะครับ ก็คราบน้ำมันที่เราเห็น ช่างเพชรสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ออกบริเวณ O-ring นะครับอีวา อันนี้เป็นการรั่วซึมนะครับ อาจจะได้ สองสาม เดือนนะครับ แต่วันนี้มาด้วยอาการน้ำยาแอร์หมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนที่ลูกค้าเข้ามาคือกรณี น้ำยาขาดเฉยๆนะครับ แต่วันนี้คือ อ่า มาด้วยอาการน้ำยาแอร์ ไม่มีเลยนะครับ ช่างเพชรได้ดันเช็ครั่วดูนะครับ ได้ยินเสียงออกมาบริเวณ แถวแผงแอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองรื้อตัวนั้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้า ตู้แอร์ไม่รั่ว เราก็น่าจะต้องได้ทำการเช็คคอมเพรสเซอร์ ถอดคอมเพรสเซอร์มาดูนะครับว่า แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์นะครับจะเป็นยังไง ส่วนอีวาเราที่เปลี่ยนไปได้ประมาณหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ยังไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ยังไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ แต่ว่าจะซึมออกบริเวณ O-ring นะครับ O-ring เข้า expansion valve นะครับ เพราะว่าช่างเพชรเห็นมันออกมานะครับ ตอนแรกช่างเพชรจับไปจับบิดไปบิดมามันก็ไม่ออกนะครับ บริเวณ O-ring ก็ คราบน้ำมันที่เราเห็นก็น่าจะออกมาจากบริเวณ O-ring อ่า O-ring อ่า O-ring เข้าวาล์วนะครับเดี๋ยวช่างเพชรก็จะทำการ ล้างอีวาแล้วก็เปลี่ยน O-ring ให้นะครับ แล้วก็ล้างคราบน้ำมันที่อยู่ในระบบออกแล้วก็จะแจ้งลูกค้านะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อคอมเพรสเซอร์แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ออกมานะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำการแจ้งลูกค้านะครับ ถ้าไม่รอดนะครับผม Honda City นะครับ ช่างเพชรทำการรื้อคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับ ก็ เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ไม่รอดนะครับ จะสังเกตเห็นบริเวณตามขอบคอมนะครับ จะเป็นสีเข้มๆนะครับ คือบริเวณนี้จะมี การรั่วซึมของน้ำยาแอร์นะครับ ตอนแรกที่ลูกค้าเคยมา เติมสารทำความเย็นกับช่างเพชรนะครับ ก็ได้ประมาณสามถึงสองถึงสามเดือนนะครับ น้ำยาแอร์ก็หายนะครับ ก็คือมันจะ รั่วซึมออกบริเวณขอบคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ถ้าดูอย่างนี้จะชัดเจนนะครับ เออน้ำมัน นี่ครับจะชัดเจนมากนะครับ บริเวณนี้ก็คือจะเป็น รอยที่น้ำมันคอมเยิ้มออกมานะครับ ก็ลูกค้าเคยเปลี่ยนมาบอกว่าใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับคอมเพรสเซอร์ลูกนี้นะครับ วันนี้มาด้วยอาการรั่วอย่างรุนแรงนะครับ คือตอนแรกก็คือพอเติมใช้งานได้นะครับ แต่มาวันนี้ช่างเพชรได้อัดลมเข้าไปนะครับ หมดอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่ง นี่นะครับบริเวณแผงคอนเดนเซอร์นะครับ อ่ารั่วนะครับ รั่วทั้งแถบนะครับ บริเวณนี้และก็ด้านบนนะครับ บริเวณนี้ก็รั่วซึมเหมือนกันนะครับจะสังเกตได้จากคราบน้ำมันนะครับ จะมีคราบน้ำมันบริเวณนี้ก็คือ มีการรั่วซึมแต่ไม่มาก แต่จุดนี้ เติมสารทำความเย็น ผมบอกเลยว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดนะครับผม ซึ่งตอนแรกได้ สาม เดือนนะครับ ช่างเพชรก็แนะนำลูกค้าว่า ถ้าจะแก้ไขให้จบให้เปลี่ยนทั้งคอมเพรสเซอร์และก็ แผงคอนเดนเซอร์ออกนะครับ ลูกค้าแจ้งมาทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะช่างเพชร ทำการเช็ค อี วา นะครับ อี วา ไม่มีปัญหานะครับ อี วา ก็จะมีการรั่วซึมเล็กน้อยบริเวณ O-ring วาล์วนะครับทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แล้วก็วันนี้ช่างเพชรจะทำการเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์และก็คอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้าใหม่นะครับ แต่ช่างเพชรขอเวลาสัก สี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบ อี วา คืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แผงคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ที่เราจะเปลี่ยนเป็นคอมบิวนะครับ ลูกค้าแจ้งมา อันนี้แผงเป็นของค่ายฟอร์มูล่านะครับฟอร์มูล่า อ่า สองพันสิบสองนะครับ วันที่ผลิต ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ผ่านมา สิบ ปี แต่ระยะการใช้งานไม่มั่นใจลูกค้าน่าจะเปลี่ยนพร้อมคอมเพรสเซอร์นะครับ สภาพโดยรวมๆก็ค่อนข้างที่จะ ผุแล้วนะครับ มีการร่องรอยผุ แต่ว่ารั่วซะก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอประกอบ พวก อี วา แล้วก็ blower เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ แผงคอนเดนเซอร์ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ใหม่ส่งมาถึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีก็จะทำงานค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพราะว่ารถตู้โดยสารวิ่งอ้อมประเทศมาเลยนะครับผม ครับผม Honda City นะครับ ตอนนี้แผงคอนเดนเซอร์ และก็ คอมเพรสเซอร์ลูกใหม่นะครับ มาถึงที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเป็นคอมบิวนะครับ ก็ ถ้าบอกลูกค้าว่าคอมใหม่ ลูกค้าก็เชื่อนะครับ เพราะว่า มัน ใหม่แกะกล่องจริง ๆ ครับ แต่ว่า มันเป็น คอมบิวนะครับ ไม่ใช่คอมใหม่นะครับ คือ ทางร้านรับประกันให้สี่เดือนนะครับ รับประกัน เสียงดังแล้วก็คอมรั่วให้นะครับ ส่วนแผงคอนเดนเซอร์ เป็นแผงใหม่นะครับ เป็นแผงแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นลายใหม่ ซึ่ง receiver dryer จะเป็นไส้กรองติดกับแผงนะครับ ไม่เหมือน แผงเดิมนะครับ จะเป็น dryer แยกนะครับ ก็ดีคนละอย่างนะครับ การทำงาน ก็น่าจะ พัฒนาจากแบบเดิม ก็พัฒนาขึ้นนะครับ ให้เป็นระบบ แบบไปเที่ยวหนึ่งกับเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็ จะทำให้การระบาย ความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนแผงแอร์รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ยกเว้นกรณี ก้อนหินกระเด็นทราย กิ่งไม้หรือ ไปเสียดสีตามจุดต่างๆ อันนั้นไม่ได้รับประกันนะครับ กรณีรั่วเองเท่านั้นนะครับ ช่างเพชรจะรับประกันให้หนึ่งปีเต็มครับผม อันนี้ถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยนะครับว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่ารับประกันให้จริงนะครับ เพราะลูกค้าถามมาว่า หลังจากเปลี่ยนแล้วมีการรับประกันให้ไหมคลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับว่า แผงแอร์คอนเดนเซอร์ที่เปลี่ยนใหม่เป็นของใหม่รับประกันให้ หนึ่งปีเต็มนะครับ ยกเว้นกรณีที่โดนก้อนหินหรือกิ่งไม้ กระเด็นกระดอนใส่เวลาเราวิ่งบนถนนอันนั้น หรือหรือชนเฉี่ยวชนพังอันนั้นช่างเพชรไม่ได้รับประกันให้นะครับ คอมเพรสเซอร์สี่เดือนครับ ถ้ามีปัญหารั่วซึมหรือเสียงดังเคลมให้ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ ประกอบคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารทำความเย็นเลยแล้วกันนะครับผม Honda City นะครับ ช่างเพชรทำการ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วก็ แผงคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างสุดนะครับ นั่นคือคอมลูกใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นี่ครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำเพราะว่าดูจากคอมเพรสเซอร์ ทำงานแป๊บเดียวตัดนะครับเปิดพัดลมสุด เปิดความเย็นเย็นสุดด้วยนะครับ ทำงานแป๊บเดียวคอมเพรสเซอร์ ก็ตัดนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ แต่วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ซ่อมแอร์ยังไงก็เย็นนะครับเพราะว่าอากาศ ค่อนข้างที่จะ บอกว่าหนาวเลยก็ได้นะครับวันนี้พายุเข้า นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ มีฝนปล่อยๆนะครับ ก็ที่อุบลเราน้ำยังไม่ลดเลยนะครับ ก็ตัดที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แรงดันนะครับ แรงดันฝั่ง low แรงดันฝั่ง low อยู่ที่ยี่สิบ พี ไอ นะครับฝั่ง high ที่เท่าไหร่นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ พี ไอ นะครับโดยประมาณไม่ใช่ว่าคอมไม่มีกำลังอัดนะครับ เป็นเพราะว่า แผงคอนเดนเซอร์ ค่อนข้างที่จะระบายความร้อนได้ดีนะครับแรงดันก็ ทำให้แรงดันไม่สูงนะครับส่วนฝั่ง low แอร์ข้างในเย็นจัดนะครับ ทำให้ฝั่ง low ลดต่ำลงนะครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดต่อปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดต่อปกติ เดี๋ยวเราไป test อุณหภูมิด้านในกันครับกับ Honda City หลังจากช่างเพชร ตรวจเช็คระบบ ให้ใหม่หมดทั้งระบบนะครับ อย่างจากรถคันนี้เคยเปลี่ยนตู้กับช่างเพชรมาประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนนะครับ ก็ได้เติมน้ำยาบ่อยเสียเหลือเกินนะครับทีละสี่เดือนสามเดือนบ้างนะครับ ล่าสุดวันนี้เติมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแผงแอร์รั่วอย่างรุนแรงนะครับ ช่างเพชรก็ตรวจเช็คปรากฏว่า คอมเพรสเซอร์ รั่วซึมนะครับแล้วก็แผงแอร์แผงคอนเดนเซอร์รั่วอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเติมสารทำความเย็นอีกเที่ยวนี้น่าจะได้แค่ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงนะครับก็ จะหายหมดเกลี้ยงนะเพราะว่ารั่วมากรั่วแรงจริงนะครับช่างเพชรดันเช็ครั่วไปได้แค่แป๊บเดียวก็คือลมหายเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นกันด้านในครับผมหลังจาก ประกอบคอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วก็ เซตระบบให้ใหม่ให้หมดทั้งระบบนะครับเดี๋ยวไป test ระบบความเย็นกันครับ ครับผมตอนนี้ ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิด้วยรวมนะครับถือว่าเย็นฉ่ำมากนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ที่ เก้าจุดสาม องศานะครับอุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม องศานะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิลดต่ำที่ แปดจุดเจ็ด องศานะครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ตัดอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ปกติแล้วแอร์จะเย็นฉ่ำมากนะครับ ซึ่ง Honda แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำอยู่แล้วนะครับหลังจากช่างเพชรทำให้ระบบสมบูรณ์แบบนะครับ แอร์กลับมาเย็นฉ่ำมากเลยครับทีนี้อุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงที่ สิบเก้า จุดแปด องศาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กู้คืนระบบแอร์ Honda City ศูนย์สาม นะครับ หลังจากที่ลูกค้า แจ้งแจ้งช่างเพชรว่าไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจำเป็นนะครับมันจำเป็นจริงๆถ้าเราจะซ่อม ตามงบลูกค้าบางที มันได้แก้งานบ่อยนะครับอันนี้ หนึ่งละครับอย่างแรกเลยลูกค้าก็จะบอกว่าช่างทำงานยังไงทำไม ใช้ได้แป๊บเดียว ทำไมไม่เย็นอีกแล้ว นะครับช่างเพชรก็บอกเหตุผลลูกค้าไปนะครับว่า ตอนแรกๆที่ลูกค้านำรถเข้ามานะครับ มาเติมสารทำความเย็นคือ กรณีที่คอมเพรสเซอร์น่าจะรั่วซึมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าซึมไม่มากนะครับถึงเติมสารทำความเย็นได้ สามถึงสี่ เดือนนะครับแล้วก็หลังๆมาที่ลูกค้าแจ้งว่า ได้สองเดือนนะครับล่าสุดที่เติมกับช่างเพชรไป วันนี้ช่างเพชรมาตรวจเช็คแรงดันอัดแรงดันเข้าไปนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ออกมาจากแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ได้แจ้งลูกค้าว่าต้องทำการเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ ลูกค้าก็ตกลงทำให้จบนะครับ จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยครับว่า วันที่ทำเป็นวันนี้ แล้วก็หลังจากวันนี้ ไปก็นับไปเลยครับว่าจะใช้ได้กี่ปีกันครับ ช่างเพชรมั่นใจว่าน่าจะได้หลายปีพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่างเพชรทำให้ใหม่หมดทั้งระบบนะครับ เช็คใหม่หมดทั้งระบบ พวกยางโอลิง ท่อแต่ละเส้น เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับผมเพื่อ ลดปัญหางานงอกนะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิป อื่นๆ เกี่ยวกับรถอื่นๆ แล้วก็อาการอื่นๆ มาให้ดูอีกนะครับ ส่วนรถคันนี้วิ่งมาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรก็ ทางสุดท้ายท้ายสุดแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่า คลิปหน้าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ มาด้วยอาการแบบไหนแล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ส่วน Honda City คันนี้ ก็เรียบร้อยดีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม